จากรายงานข้อมูลล่าสุดจากตลาดหลักทรัพย์นะคะ พบชื่อว่า GULF กลายเป็นผู้ถือหุ้นลำดับที่ ห้า ของ KBank ณ ขณะนี้ค่ะ แล้วก็คาดว่าจะได้รับปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ แปดร้อย ล้านบาทค่ะ จากรายงานล่าสุดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ พบว่า GULF หรือบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชนยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของไทย กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ลำดับที่ ห้า ของ KBank หรือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ปิดสมุดทะเบียนณวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดย GULF นั้นถือหุ้นในจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วน สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมด และถ้าคำนวณจากราคาหุ้นวันนี้นะคะ จะคิดเป็นมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้อีกหนึ่งข้อสังเกตของนักลงทุนนะคะ ว่าถ้าหาก GULF ยังคงถือหุ้น KBank จำนวนดังกล่าวจนถึงวันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน และ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้รับเงินปันผลรวม สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น แบ่งเป็นเงินปันผลประจำปี แปด บาทต่อหุ้น และปันผลพิเศษ สองบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยกำหนดจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคาดว่า GULF นั้นจะได้รับเงินปันผลรวมประมาณ แปดร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าเรื่องนี้มีอัปเดตอย่างไรก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของทาง Money Chat รอไว้ได้ค่ะ